สวนตัวชอสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับก็ เจอปัญหารอบๆตัวนะครับเราก็มาทำเป็นคลิปวิธีปรับปรุงแก้ไข ก็ ความรู้รอบตัวนะครับไม่ได้เป็นช่างอะไรยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับไปต่อเลยก็เคสนี้เจอปัญหาบ้านเราเองนะครับมาพบว่า เครื่องซักผ้านะครับซัมซุงนะครับซัมซุงรุ่นอะไรไม่รู้เนี่ยรุ่นนี่ รุ่นทอร์นาโดนะครับขนาด 6.7 กิโลนะครับ WA 87R3 นะครับเราเจอปัญหาว่า เครื่องเนี่ยพอน้ำถึงระดับแล้วไม่ตัดนะครับไม่ตัดก็เติมตลอดแล้วทำให้ เครื่องซักผ้าไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องแล้วก็เติมน้ำให้ถึงระดับนะครับ ก็ เครื่องนี้ต้องบอกว่าใช้มาทนทานมากนะไม่เคยมีปัญหาเลยไม่น่าจะต่ำกว่า8 ปีละนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่องใหม่เอาอยู่ที่ระดับต่ำพอนะครับลดเวลา ระดับต่ำนะครับ สตาร์ทครับ โอเคน้ำไหลละ ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนเป็นคลิปผมจะตัดให้มันสั้นลงให้เห็นระดับน้ำพอ ถ้าถามเรื่องความทนนะครับผมบอกว่าแม่งโคตรทนรุ่นนี้เพราะว่าก็ดูเนี่ยครับแตกร้าวไปหมดแล้วนะครับ แตกร้าวไปหมดแล้วปุ่มต่างๆแต่ว่าไม่เคยพังเลยนะครับผมใช้มา ก็น่าจะนั่นแหละครับไม่ต่ำกว่า8 ปี มีอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับที่เจอมาก็ น้ำไม่ตัดนะครับ มีตั้งไว้ที่ต่ำสุดนะครับอันนี้น่าจะเลยแล้วก็ยังไม่ตัดนะครับ ก็เกินครึ่งถังไปแล้วนะฮะ ไม่ตัดนะครับ เลเวลหรือระดับน้ำนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน5 ระดับนะครับจะมีระดับต่ำสุด ระดับต่ำระดับกลางระดับสูงแล้วก็ระดับสูงสุดนะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ระดับต่ำนะครับ ก็คือระดับที่2นับจากต่ำสุดขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้คือ จะเต็มแล้วฮะจะเต็มถังแล้วแต่ว่า เครื่องก็ยังไม่ตัดนะครับน้ำยังเติมอยู่ตลอดนะฮะ แล้วก็ไม่มีรั่วซึมออกนะครับไม่มีรั่วนะครับปลายสาย ไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่มีไหลออกนะครับ ล้นแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็ไม่ตัดนะครับจะล้นแล้วครับผมจะปล่อยไปเรื่อยๆดูซิจะเป็นยังไง นี่ครับล้นแล้วครับ การเทสนี้ก็เสียดายน้ำอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องทดลอง นะครับล้นแล้วฮะ เต็มแล้วครับ ก็เลยระดับครับกลายเป็นว่านี่ครับน้ำมันก็จะถูกตัดทิ้งออกมา โดยอัตโนมัตินะครับของเครื่องมันจะไม่ได้ปล่อยให้ล้นทางด้านบนนะครับมันก็จะล้นออกมาแล้วก็ออกมาที่ท่อนะครับสรุปก็คือ ไม่ตัดครับเราตั้งไว้แล้วก็ น้ำไม่ได้ทำการตัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันว่าเกิดจากอะไรอย่างไร นะครับแล้วแก้ไขยังไงโอเคงั้นเราปิดเครื่องเลย พอกดปิดมันก็ตัดปกตินะครับ มันไม่ตัดน้ำไม่ตัดระดับน้ำที่เรากำหนดไว้นะครับนะเปิดน้ำตลอดนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ย ก็คือไม่ทำงานเลยถ้าเราทำการปกติแบบนี้คือมันก็จะเปิดน้ำไปเรื่อยๆล้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ในของผมเช็คแล้วนะครับในส่วนของ การปั่นแห้งการปั่น ไอ้พวกปั่นแห้งครับยังใช้ระบบได้ปกตินะครับดังนั้นสาเหตุปัญหานี้คงจะอยู่เรื่องของการที่เครื่องไม่ยอมตัดน้ำเมื่อถึงระดับที่เรากำหนดนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยน้ำทิ้งโดยการเทสเป็นตั้งในเรื่องของการ ปั่นหมาดไปเลยนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ปั่นหมาดนะครับแล้วก็สตาร์ท ปิดฝาก่อน เครื่องก็จะทิ้งน้ำครับพอดีว่าเสียดาย ใส่กระมังไว้ดีกว่า ครับ ก็ระบบยังคงสามารถทิ้งน้ำแล้วก็ปั่นหมาดได้ตามปกตินะครับ แต่เรื่องของการตัดในตอนแรกในระดับน้ำถึงแล้วถึงระดับที่กำหนดแล้วไม่ตัดนะครับเหตุน่าจะเกิดจากตรงนี้ที่เดียวนะครับส่วนเรื่องระบบการซักการปั่นแห้งยังคงปกติอยู่นะครับ ก็ปั่นปกตินะครับ ทำงานแล้วนะครับ เครื่องก็ทำงานปั่นปกติ อันนี้ปั่นหมาดนะครับปั่นแห้งปั่นแห้ง ก็สรุปตามที่แจ้งไปก็คือ ปัญหาคือเครื่องไม่ตัดน้ำนะครับน้ำไหลตลอดเข้าเครื่องตลอดเมื่อถึงระดับที่ต้องตัด แต่เครื่องไม่ตัดนะครับส่วนเรื่องการปั่นหมาด การปล่อยน้ำทิ้งอันนั้นยังปกตินะครับ โอเค นะครับก็ปล่อยน้ำทิ้งหมดปกตินะครับ โอเค ครับก็จะมาทำการแกะน็อตนะครับชุดนี้นะครับชุดบนนี้ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับคือตรงนี้1นะครับ2นะครับส่วนชุดแผงหลังก็2ตัวเหมือนกันนะครับจะมีอยู่ตรงนี้อันนี้ผมไขไปละ กับตรงนี้นะครับโอเคก็จัดการเลย ครับเป็นสว่าน โอเค โอเคก็เรียบร้อยนะครับ สองตัว สองตัว ฝาหลังก่อน โอเคก็เอาออกนะครับจะมี เงี่ยงเงี่ยงอยู่ตรงนี้นะก็ดึงออกเลยนะด้านล่างก็ยกขึ้น นะครับ โอเคถอดออกมานะครับสิ่งที่เราต้องเช็คคือเรื่องของสายตัวนี้ สายยางเนี่ยนะฮะ ถ้าสายยางตัวนี้มันมีรูมันมีการแตกร้าวหรือว่าหลุดเนี่ยจะทำให้ระบบการสั่งให้ตัว กำหนดระดับน้ำนะครับมันไปตัดตัวของน่าจะโซลินอยด์วาล์วนะครับตัวนี้ก็เปิดขึ้นมานะครับ ก็ ระวังหน่อยครับเงี่ยงมันหักนะฮะผมหักไปแล้วตัวหนึ่งนะครับตอนเปิดก็ระวังนิดหนึ่งนะครับค่อยๆงัดออกมานะครับ จะมีเงี่ยงอยู่ ก็สายมันก็จะขึ้นมาสั่งให้ตัวนี้นะครับทำการตัดนะครับ ก็เดี๋ยวดูสายนะครับแล้วว่าถ้ามันไม่มีปัญหาก็จะมาดูเรื่องของตัวนี้ นะครับว่า มันมีปัญหาไหมจับตัวนี้ถอดออกมาล้างนะครับ ทีนี้แต่เขาบอกว่าถ้ามันเปิดเคสที่ระดับน้ำเนี่ย เมื่อถึงตัวที่เรากำหนดไว้แล้วเนี่ยมันเครื่องไม่หยุดทำงานหรือว่าน้ำยังไหลตลอดเนี่ย มันจะเป็นที่สาเหตุตัวนี้เป็นหลักนะครับก็เดี๋ยวไล่ดูก่อน โอ้ย ชัดเจนเลยครับ นี่ฮะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับเห็นไหมฮะชัดเจน นี่ฮะ ก็เป็นขาดนะครับขาด เป็นรอยเหมือนหนูกัดนะฮะ มีหนูก็ระวังกันหน่อยนะครับนี่ครับเป็นรูเลยครับ ทำให้เรื่องของ pressure นะครับแรงดันมันไม่ไปสั่งตัวนะให้ทำงานนะครับทำให้ เมื่อน้ำถึงระดับแล้วมันไม่ตัดนะครับเดี๋ยวเราจะลอง test ตัวนี้ผมคง เมื่อนี้มืดแล้วก็คงไม่ได้ไปหาซื้อสายใหม่เดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้แล้วก็เสียบเข้าไปหน่อยระยะน่าจะพอยืดได้อยู่นะครับ มันดีหน่อยตรงที่มันเป็นตรงปลายนี้พอดีนะครับก็ลองเช็คดูนะครับว่ามันเป็นไหมเดี๋ยวเรามา ตัดแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกทีว่ามันใช้ได้ไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวตามกัน โอเคก็เดี๋ยวเราจะทำการดึงตัวนี้ออกนะครับก็หนีบนี่เลยมันจะเป็นตัวหนีบอยู่นะครับก็คลายมันออกไป ดึงมาแค่นี้เองนะครับแล้วก็ถอดออกมา นี่ เห็นไหมครับนี่ครับ นะครับนี่จุดนี้นะครับ มันขาดนะฮะเนี่ย ชัดเจนว่าหนูแทะนะครับบ้านใครมีหนูก็ระวังหน่อยนะครับ เหมือนมันจะไม่เป็นอะไรแต่มันแทะทั้งบ้านนะครับนี่ นี่ เราตัดนี่เลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โชะ โชะเข้าไป เอาง่ายๆอย่างนี้แหละครีมไม่มี ครับเรียบร้อยเสียบเข้าไปใหม่ อันนี้มันมีระยะฟรีอยู่นะครับมันก็เผื่อมาค่อนข้างยาว จังหวะดีที่มันรั่วตรงแค่ ตรงข้อต่อพอดี ยัดเข้าไปนะครับ นี่เลย ยัดเข้าไปให้สุดนะครับ เนี่ยสุดแล้วก็เอาคลิปตัวนี้ล็อก นี่กดเข้าไปแล้วก็ยนดุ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 น ดุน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  เรียบร้อยครับเสร็จแค่นี้เอง ไม่ต้องเรียกช่างเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งคุยเยอะ เพราะว่าเรายังไม่รู้มันใช้ได้จริงไหม โอเคตามนี้นะครับ ถ้า ตรงนี้ไม่ได้นะครับเราตามที่บอกเราจะมาเช็คที่ตัวนี้ นะครับแต่เดี๋ยวเราเช็ค step นี้ก่อนเดี๋ยวผม test เลยแล้วกัน โอเคก็เรียบร้อยนะครับเสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องเลย ปากเข้าให้ แล้วก็ตั้งระดับน้ำเอาระดับต่ำ นะครับ ระดับต่ำ ระดับต่ำนะครับเสร็จปั๊บ สตาร์ทเลย โอเคน้ำไหล เดี๋ยวเราดูว่าถ้ามันถึง ประมาณสัก1ใน เขาเรียกอะไร1 ใน 3มันจะต้องตัดนะครับ เดี๋ยวเปิดยาวๆไปเลย นี่หน้าหงิกแล้วนี่ไม่ซ่อมสักทีว่างั้นบ่นมา
ลีลา
2 อาทิตย์แล้ว
แค่นี้ทำไม่ได้
<laughs> นั่นมีบ่นมีบ่นบุย โอเคต่อ ขั้นโฆษณาไปแป๊บหนึ่ง เทสนะครับ
ไม่สำเร็จ
เดี๋ยวรู้กันว่าเป็นยังไง จะช่างมั่วหรือจะช่างชัวร์ บุย บุย อ้าว ลุ้นครับลุ้น ขึ้นมาแล้วเกือบครึ่งแล้วยังไม่ตัดเลย สงสัยไม่รอด อ้าวเงียบเลย มันต้องใช่ดิ ครึ่งถังแล้ว น่าสำเร็จ ง่ายๆครับพี่น้องไม่ต้องเสียตังค์ให้ช่างแค่นี้เองตัดแล้วนะครับเรียบร้อย นี่ครับอยู่ที่ระดับต่ำนะครับอ้าวดับไปแล้ว ก็เราเทสแค่มันตัดนะครับถ้าเราปิดฝามันก็จะทำงานปกติ ทำจริงไหมลุ้นต่อ น่า
เร็วมาก
ทำงานแล้วครับเรียบร้อยแค่ แค่นี้เอง นะครับ โอเค
เยี่ยมมากเลยค่ะปรบมือให้หน่อย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ง่ายๆครับเดี๋ยวถ้าเจอปัญหาอื่นๆต่อไปเดี๋ยวเราก็ มาจัดการทำคลิปกันต่อ แค่นี้ครับง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์ให้ช่างนะครับตรวจด้วยได้ด้วยตัวเอง
ทำไมมันแมมจังเลยอ่ะ
ผู้หญิงก็เช็คได้นะครับ ก็ปัญหาที่พบคือเรื่องของหนูนะครับ บ้านใครมีหนูก็ระวังกันหน่อยเด้อ พอดูสภาพด้านล่างเนี่ย มองไม่เห็น เปิดไฟหน่อยนี่ฮะ ความเก่าที่บอกว่าใช้มานานเนี่ย8 ปีขึ้นนะฮะสนิมแดกไปแล้ว โอเคนะครับผม ก็มีร่องรอยของ หนูอยู่นะครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ง่ายๆนะครับสายเส้นนี้เส้นเดียวถ้ามันมีการรั่วซึมหรือว่าตรงนี้หลุดออกก็เรียบร้อยอ้าว นั่นปิดเครื่องเทสไปแล้ว โอเค ตอนนี้ครับผม สวัสดีทุกท่านฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวประกอบปิดเรียบร้อยให้เหมือนเดิม เสร็จไม่ต้องเสียตังค์ โอเคไหม
เยี่ยมมาก
เบ
ผ่าน